สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราได้บอกกล่าวกันนะครับเรียนรู้เรื่องราวของคนนะครับจะเรียกว่าของเราก็ได้นะเราตัวเราเองให้รู้ว่า ในการที่อยู่ร่วมกันเนี่ยมันมี แนวทางทิศทาง จะอยู่แบบไหนอย่างไรแล้วก็อยู่ให้มีคุณค่านะครับไม่ได้อยู่แบบ ให้หมดไปวันๆหนึ่งนะครับไม่ได้ทำอะไร หรือว่าเรามีชีวิตอยู่ ก็เพื่อที่จะ ใช้ชีวิตเหมือนกับคนอื่นเขาต้องว่าอย่างนี้นะครับ ความจริงเราใช้ชีวิตในลักษณะของคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยมันมีคุณค่ามีหลักการมีแนวทาง แล้วก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ ครับที่จะได้อยู่ในโลกนี้แล้วก็ทำประโยชน์นะครับให้เกิดขึ้นอย่างมากมาย นี่คือลักษณะหนึ่งของผู้ศรัทธาที่จะ สร้างแนวคิดความคิดอ่านแล้วก็ขจัดความเลวร้ายที่เกิดขึ้น ในตัวของผู้ศรัทธาด้วยกันเองนะครับ พูดอย่างนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะเรียนกับพี่น้องผู้ศรัทธาถึงการอิจฉาเนี่ยนะครับ ซึ่งเราได้พยายามบอกว่าเป็นสิ่งที่อิสลามเนี่ยห้าม นะครับห้ามอิจฉา ถ้าอิจฉานั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นรอยแยกที่จะทำให้ชัยฏอนเนี่ยนะครับเข้า มาอยู่ระหว่างกลางแล้วก็ทำให้เกิดการแตกแยก ทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ที่สังคมมุสลิมเราเนี่ยเป็นแบบนี้ก็เพราะเกิดการอิจฉาเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวผลักดันด้วย บางทีแล้วเนี่ยในงานอิจฉาเหล่านี้เนี่ยครับอาจจะ ไม่สำเร็จก็ใส่ริษยาเข้าไปอีกนะอันนี้ก็จะให้บรรดาหมู่มวลสตรีทั้งหลายมาช่วยกัน เขาเรียกอะไรเนี่ยผลักดันนะครับ แล้วก็ทำให้บุรุษทั้งหลายก็เห็นคล้อยค่อยตามหรือมีพลังเกิดขึ้น นะครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับเห็นได้ว่าอิสลามเนี่ยมองสตรีเนี่ยบางทีก็เป็นกำลังเหมือนกันนะถ้าเราเป็นกำลังในทางที่ดีเนี่ยก็จะเป็นการดีแต่ถ้าเรา เป็นกองกำลังในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะไม่ดีเพราะผลักดันแทนที่จะหยุดยั้งนะครับ ไม่ให้บุรุษนั้นหรือสามีลูกก็ดีสามีก็ดีนะครับที่ เป็นเพศชายเนี่ย นะครับหยุดไม่ให้เขาเหล่านั้นไปอิจฉาริษยาไม่ต้องไปสนใจนะครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ หลายๆคนหลายๆกลุ่มนะครับในเรื่องที่จะนำไปสู่ความเสียหายนะครับ เพราะว่ามันเกิดการทำลายล้างเกิดขึ้น แล้วก็ความไม่พอใจนะครับ ทำให้เขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้หรือว่าสูญเสียเรื่องราวต่างๆทรัพย์สินเงินทองนะครับ ความตั้งใจอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นก็เป็นการอิจฉาริษยาทั้งหลายนะครับซึ่ง ในส่วนต่างเหล่านี้เป็นอันตราย แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีอิสลามเนี่ยให้อิจฉาได้เนี่ยนะครับ มันมีอยู่สองสิ่งด้วยกันนะครับ เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับมีกฎเกณฑ์แต่มีข้อยกเว้นเหมือนกัน ทุกกฎมีข้อยกเว้นนะครับ ในเรื่องว่าอิจฉานั้นก็เรา ได้ยกเว้นสองข้อซึ่งเราในภาษาอาหรับเขาใช้คำว่ากิบตอ นะครับกิบตอนี้มีความปรารถนา นะครับปรารถนา แต่ไม่ทำลายล้าง ปรารถนาแต่ไม่แต่ขณะที่ คำว่าฮัสซัดนั้นอิจฉาก็ มีความปรารถนามีความแต่ทำลายล้างเกิดขึ้นนะครับเราก็ใช้ศัพท์คำว่าอิจฉาริษยาก็แล้วกันให้เกิดความเข้าใจนะครับกิบตอนมีความปรารถนาอยากได้ท่านในอิสลามเนี่ยให้ไว้อยู่2ประการด้วยกันประการที่1ก็คือเขามีทรัพย์สินนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่สำหรับมนุษย์เลย ให้มีทรัพย์สินเนี่ยนะครับแต่ว่ามีทรัพย์สินแล้ว เราเห็นเขามีเขาบริจาคเขาทำนู่นทำนี่เราก็อยากมีเหมือนเขา อยากมีแต่ไม่ได้ทำลายนะ อยากมีเหมือนเขาเพื่อจะได้ทำแบบเขา นะครับ อย่างนี้เนี่ยอนุญาตนะครับ งั้นต้องระวังว่าเวลาที่เรามีนั่นเราต้องนึกถึง ความคิดที่เคยนึกไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเรามีเราจะบริจาคเราจะเสียสละนะครับเราจะช่วยเหลือ ต่างๆนานามากมายนะครับ ในสังคมอันนี้ ความปรารถนาเราที่ทำได้ในงานที่เราถ้าเราไปอิจฉาริษยาเนี่ยนะครับก็จะทำลายล้างให้ทรัพย์สินเขาเข้าหมดไป ไม่เกิดประโยชน์อะไรทำนองนี้นะครับหลอกล่อ ชักจูงให้เกิดความเสียหายต่างๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นความดีใจกับเราคือถ้ามีลักษณะแบบนี้ตัวนี้คือว่าอิจฉานะครับ อิจฉา ไม่อยากเขาได้ดีนะครับแต่ว่าในเรื่องอิสลามเนี่ยอนุญาตในเรื่องที่เราอยากมีเหมือนเขาเพื่อเราจะได้บริจาคเสียสละนะครับอย่างนี้เป็นต้นนี่คือประการที่หนึ่งเรื่องทรัพย์สินนะครับในการที่สองคือความรู้เห็นคนอื่นเขามีความรู้เราก็อยากมีความรู้ได้จะได้ไปบอกคนอื่นเขา นะครับแต่ถ้ามีความรู้แล้วเอาไว้ประดับบารมี เรียนรู้ไว้แล้วเราไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับ ตั้งไว้อย่างเดียวอันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์ ถือว่าการกระทำแบบนั้นก็เป็นข้อห้ามด้วยแล้วเป็นผลร้ายเป็นบาป นะครับทั้งหมดเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราเห็นคนอื่นมีความรู้เราอยากมีความรู้แบบเขาเพื่อจะนำความรู้เหล่านี้ ไปบอกต่อนะครับ ไปสอนนะฮะไปแนะนำนี่คือลักษณะหนึ่งซึ่งลักษณะแบบนี้ทั้งสองอย่างในรูปลักษณ์แบบนี้เราเรียกว่ากิบตอความปรารถนาที่อยากมีแล้วทำเหมือนอย่างที่เขาทำในความดีงามต่างๆมากมายนี่คือสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นถึงการอิจฉาริษยาและวิธีการต่างๆนะครับที่เราจะได้มีโอกาสมาคุยกันถึงแนวทางการป้องกันด้วยว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรในการป้องกันนะครับแต่ตรงนี้ต้องจากกันก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน